Some love that makes some love that lasts, lasts, lasts.
ครับสวัสดีครับพบกับช่องพรานหมี วันนี้จะพาไปหาเห็ดครับฝนมันตกเมื่อคืน เดี๋ยวลองไปดูเขาเนี่ยนะเขาลูกเนี้ย ผมเคยเจอว่าอยู่เห็ดนะครับไปหาผึ้งแล้วเคยเจอว่าอยู่ เดี๋ยวลองไปดูครับ ไปครับไปด้วยกัน ครับมาถึงแล้วครับ เห็ดไม่เหลือแล้วนี่ครับเดี๋ยวผมจะพามาเอานี่ ละกำป่าครับ
นี่ครับเห็นไหมครับ
รอยกระถิกรอยกระแตกินจนจะหมดแล้วครับ เห็ดพวกล่อไปแล้วไปครับเดี๋ยวผมพาลุยเลย
ระกำหวาน
รอยหมูป่าก็เยอะครับรอยหมูป่า นี่ครับโครงเบลเลอร์เลย น้ำ หวานนะครับเนี่ย เดี๋ยวดูต้นนู้นนี่ครับ นี่นะครับชีวิตพราน หาง่ายครับแถวบ้านผมจังหวัดระยองยังอุดมสมบูรณ์อยู่เลยนะครับภูเขา
ถอยไม้ ถอยไม้
อ้าวมีรอยมีคนเขาตีผึ้งเลยครับ
เนี่ยครับเดี๋ยวจะพาไปตัดหวายครับผม หวายกับเตาลังครับผม
แกงหน่อย เอายอดหวายนี่ก่อน
ไปดูกันครับผม นี่ครับ
แกงอร่อยนะครับเนี่ย หนามมันคมมากเลยนะครับ ยอดอุบวบเลยครับเนี่ย หมดหน้าผึ้งแล้ว ว่า อ่อนพอดีเลยดู นิ้วจิกนิ่มๆหนึ่งยอดผ่านไป
ไปครับ ต้นที่สองครับผม มีหลายต้นเลยนะครับโอ้นะครับ
เยอะเลยแหละครับเป็นดงเลยยอดหวาย
ฝั่งนี้ก็มีครับผม เห็ดยังไม่ขึ้นครับ
ไอ้ที่เจอไว้พวกรอบไปแล้วเลยวันนั้น
พวกมาล่อไปก่อนนะครับ
เดี๋ยวออกไว้ก่อน ครับดูไปเรื่อยๆ แกงใส่กับต้นอย่างเงี้ยครับเตาล้างอย่างเงี้ยอร่อย ระวังหน่อยนะครับหนาม ท่านผู้ชมจะได้ไงว่าอันไหนตรงไหนอ่อนตรงไหนแก่ดูครับตรงไหนใช้ได้ไม่ได้ เอานิ้วจิกดูเนี่ยใช้ได้เลยครับ นี่ครับนิ่มๆแสดงว่าแกงได้ครับพอดี อร่อยมากครับยอดหวายกับเตาล้างแกงใส่กัน ไหนลองฟองหน่อยครับ เอาเตาล้างก่อน อยู่ง่ายๆครับหากินง่ายๆ นี่นะ ใครยังไม่เคยลองกินแกงเตาล้างก็ยอดหวายลองนะครับ อร่อยจริง
เอายอดมันเลยเหรอ ฮะ เอายอดเนี้ยเลยเหรอ ไม่ใช่เอาตรงโคนแบบนู้นนะ
เปล่าตรงโคนใช้ไม่ได้ตรงโคนมันแก่ มันอ่อนมันจะอยู่นี่ นี่ครับอ่อนแล้วเนี่ย เนี่ยอ่อนละ ตัดไม่ทิ้งเลย นี่ครับใช้ได้แล้วแกงได้ครับเนี่ย นี่ครับเดี๋ยวปอกให้ดูเลย บางคนจะถามว่ามันจะคันไหมไม่คันครับ
ขาวจั๊วเลย
อร่อย นี่ครับ นี่ที่เขาจะแกงกัน นี่ครับนี่อ่อนๆเลยกินได้เลยครับเนี่ย กินได้เลย ไม่คัน อร่อยด้วย มันจะออกจืดๆครับ จืดๆหวานๆเหมือนยอด มะพร้าวครับ รสชาติประมาณนั้น อร่อย โอเคครับเดี๋ยวชมกันไปเรื่อยๆ มาครับมาปอกตะลางกัน อาหารเย็นวันนี้ หากินง่ายจริงครับ แถวบ้านผม น้ำ ตะล้างอ่ะกินดิบๆได้นะครับแต่ยอดหวายอ่ะขมครับต้องต้มก่อน นี่มันอ่อนออกมาแล้ว จะถือไปทางลำนี้ไปที่บ้านเลยมันก็หนักครับปอกไปดีกว่า ไม่รกด้วยในบ้าน อ่อนๆครับขาวๆสวยๆเลย ดีครับไม่ได้ขึ้นเขาสูง อยู่แค่ชายเขาชายขอบป่ายางครับ
นี่ครับหวาย อ่อนๆครับผม
อร่อยครับแต่ต้องต้มก่อน เราล้างที่ฝานแกงได้เลยครับแกงอร่อยครับ แต่ความคิดผมว่ามันจะอร่อยกว่าหน่อไม้ด้วยซ้ำไป สำหรับคนชอบนะครับแต่ผมไม่ชอบยอดตะลางแกงอร่อย ระวังหนามนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับให้ช่องพรานหมีด้วยครับ กดกระดิ่งด้วยครับ มีคลิปใหม่ๆจะได้ดูกันชมกัน ดูไปเลยครับ ฝนจะตกอยู่แล้วเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปใหม่ๆ ครับ สวัสดีครับ